อืม
เออ
หมูเป๊ะ
พูดใหม่สิพูดใหม่สิพูดใหม่สิว่าอะไร
หมูเป๊ะ
หมูปิ้งสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน นั่งดื่ม รอลูกสาวอยู่จ้ะเพราะว่าลูกสาวไปทำสวยทำงามก่อนจะมาอู้หิวข้าวเลยเนี่ยแม่แอน แม่แอนหิวข้าวรอลูกเลย กว่าลูกจะทำสวยเสร็จ ไม่รู้กี่โมงนางถึงจะทำเสร็จทุกคน นะ นางก็คงจะใช้เวลานานพอสมควรนั่นแหละดูสถานการณ์แล้วจอยก็จะนั่งชิวๆตรงนี้รอก่อน สั่ง สั่งน้ำ ร้านดอกไม้ก็สวยๆเนาะใกล้จะถึงไอ้นี่แล้วไงวันแม่เนาะ จัดการกันใหญ่เลยเนี่ย แพงเนี่ยพี่มองดูแล้วพี่ เอาเงินซื้ออาหารกินดีกว่า นะ น่าจะนะแล้วก็ช้อปปิ้งมาซื้อของจ้ะนะ มาซื้อของซื้อปลาซื้ออะไรอย่างเงี้ยจ้ะจะเอาไว้ไปเก็บไว้ในช่องแช่แข็งเพราะว่าตามห้างที่จอยอาศัยอยู่อะหมู่บ้านแถวแถบพี่ซ้ายแถบจอยอาศัยอยู่ปลาจะค่อนข้างแพง ก็เลยแบบว่า ไอ้นี่ทุกคน มาตลาดกับลูกนี่แหละ อันนี้รอ รอลูกสาว นี่ ชาไทยจ้ะ ไม่แพงร้านนี้ราคาไม่แพงจ้ะ อืม เสียบไม่ได้มันไม่ได้มีปลายแหลมมันเปิดสักหน่อย เปิดให้มันออกอย่างเงี้ย อู้หกเลย เป็นไงล่ะ มันเจาะไม่ได้จ้ะมันไม่มีปลายแหลมพี่ต้องฉีก ไม่ไม่เป็นไรพี่ฉีกแล้วเนี่ย โอ้ชื่นใจมากเลย พอดีไอ้ไอ้ตรงนี้มันไม่แหลมๆไงเพื่อนๆเอาตอนแทงไปมันแทงไม่ทะลุเลยฉีกเอาจ้ะอยู่ติดกับร้านดอกไม้จ้ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อู้ดอกไม้นี่พูดกับน้องทำงานในนี้บอกว่ามันแพงมากยี่สิบห้าสิบมันจะเข้าเทศกาลอะไรนะวันแม่นะตัวเองเนาะ มันจะเข้าวันแม่ไงวันอาทิตย์เนี้ยมันก็เลยแพงไง ร้อยห้าสิบปอนด์ บ้าเอาเงินดีกว่า ใช่ถูกต้องเธอเนี่ยทุกคน นะ ก็ราคาประมาณนี้ ดอกไม้แต่สวยจริงๆเพื่อนๆนะสวยๆจอยชอบสีเหลืองตรงนู้นน่ะ ตั้งสิบสองปอนด์กว่าเนี่ยพี่ชอบที่มันหลากสีมันมีสีม่วงสีเหลืองอ่ะสวยสิบสองปอนด์ห้าสิบอะเธอ แพงมากเลย แพงแพง เนี่ยอยู่ตรงหน้าร้านไทยเลยจ้ะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยทุกคน ก็ยังขายของนิดๆหน่อยๆนะเพื่อนๆนะ คนก็เดินไปเดินมาเพื่อนรอกัน เดี๋ยวสั่งไป สั่ง บะหมี่ บะหมี่เกี๊ยว เออเขาท่าเขาท่า สั่งสักหน่อย จอยก็สั่งเองเลยทุกคน หิวมาก หิว สั่งเองเลยจ้ะ เอาบะหมี่ บะหมี่เกี๊ยว แล้วก็หมู แล้วก็หมูปิ้งทุกคน น้องก็ถามว่าจะเอาไอ้นี่ไหมข้าวเหนียวไหม คือก๋วยเตี๋ยวมันก็เยอะแล้วเนาะ เลยเอาแต่หมูปิ้ง น้องแอนค่อยมากินที่หลัง บัตรคิว นี่หมูปิ้งทุกคน น่ากินมาก คน อือหือ อืม น้องแอนยังไม่มาหิวแล้วจอยกินก่อน นี่ทุกคน นี่ บะหมี่จ้ะ บะหมี่เกี๊ยว เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงสักหน่อย น้ำตาล ตั้งตรงนี้คนเขาก็จะเดิน หน่อย เอาน้ำปลาสักนิด น้ำส้ม นี่จ้ะ น่ากินนะ มาทุกคน ไม่รอน้องแอนละ รอไม่ไหว หิว เด้อ ร้อน สดร้อนๆ นี่จ้ะ มันร้อนต้องค่อยๆกินเลยเนี่ย โอ้แอน แอน หมูปิ้ง sit down อืม ไป
No, it's alright, you eat that.
What to go you have
Huh?
What to go you have ส้มตำปิ้งอร่อยมาก
Yeah?
You want try อ่ะ
It's alright, I go get my own.
try
No, I go get my own. You eat it. I thought this bit was um a shop.
And they turn to be
Oh,
sick now. ไป order ลูก
yeah, there's a queue.
If you not go stand in there, they will very long queue. แอนมาละ อิ่มละจอยก็จะซื้ออันนี้กลับ ยังไงเขาไปทำคิ้วไหนดูไหนดูตาเนี่ยสวยไหม นู่นน่ะโอ้ยทำตาเหลือกซะอีกแอนนะฮะ เออน่ะเออยาวแล้วในเล็บด้วยเนว แอนจะมาทำลีลา มันเนี่ย เขาไม่เห็นไม่กระจุกกระดิกทำไมวางเฉยๆเออน่ะสวยสวย น้องแอนสั่งส้มตำไทย นาง หิวเอาเลยลูกกินเลยมามีไม่กินหรอกหนูกินเลย
I'm just, I'm just really hungry.
หนูน้ำลายไหลอีก
Okay.
กี่เม็ด
I don't know. <laughs> I just told them to make it spicy.
โอ้ you make it you tell them make spicy
Yeah.
เอามาไปเลยกินไปเลยลูกไม่มีใครเขาเห็นหรอก นี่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 
Oh,
นี่ เออมา เห็นไหมล่ะเพื่อนๆเอ้ยมาถึงนางก็สั่งส้มตำ
it's got a kick to it.
เผ็ดไหม
Not spicy, but it's, it's got a kick to it.
โอเค หมูปิ้งน้องแอนก็มา ส้มตำหมูปิ้งนู่นเด้เขาอะเอา feeling Thailand เลยวันเนี้ยฮะ
Mm, yeah. Yeah.
Pretend you in Thailand นั้น
Yeah. <laughs> Mm.
แซ่บใหญ่โอ้โหพริกด้วยนะแอนอะพริกนะ โอ้ my god กินพริกอย่างนั้นเลยเหรอลูก เผ็ดนะทีนี้คอยดูนะ เผ็ดไหม <laughs> เผ็ด เผ็ดนี่นี่นะ เอาจะกิน
No, it's all right. No, I'm not all right.
อืม เออ
Movie.
เอาพูดใหม่สิพูดใหม่สิพูดใหม่สิว่าอะไร
<laughs> Movie.
หมูปิ้งอ๋อหมูปิ้ง
<laughs> It's hot.
ร้อน มันควันออกอย่างนั้นนะแอนมันก็ร้อนนะดิ เป่าอีก ยืนดูแต่ร้านดอกไม้เขาขายดีดีเพื่อนๆขายมีแต่คนมาซื้อมาซื้อ ดอกไม้เนี่ย สวยเนาะ สมนาเพชรอ่ะ เออ ถึงบ้านแล้วจ้ะทุกคน ง่วงนอน กิน กินอิ่มก็ง่วงเลยทุกคนเอ้ย ได้แล้วมั่ง ซื้อของจ้ะ ไม่ได้ไปบ่อยก็เลยซื้อมาเยอะๆเลย ได้อะไรมามั่งมา มาดูกันจ้า ว่าวันนี้จอยไปช้อปปิ้งได้อะไรเนาะ จอยไปซื้อไอ้นี่ร้านจีนจ้ะทุกคน คล้ายๆถั่วงูอ่ะเพื่อนๆนะที่เขาไว้เขาตำส้มตำแล้วมันกรอบกึ้นกึ้นกึ้นอ่ะ แต่จอยคิดว่าเขาตัดเป็น ท่อนเล็กๆนะ อันนี้คือตัดเป็นท่อนเล็กๆแล้วก็ ไอ้นี่แล้วอ่ะเหมือนกระดอง นะ เหมือนกระดองเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาต้มน้ำเปรี้ยวก็ทิ้งความคิดนะ จอยซื้อมาลองเฉย ผักชีใบเลื่อยด้วยจ้ะจำราคาไม่ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวด้วย รู้แต่ว่าซื้ออะไรมาเนาะ หน่อไม้จ้ะ ซื้อหน่อไม้มาไว้เผื่อจะจะแกงอยากจะ ซุปอยากจะห่อหมกก็เลยซื้อมาสองแพ็คจ้ะ ซื้อมาจากร้านไทยจ้ะหน่อไม้เนี่ย หน่อไม้ ใช่หน่อไม้จะซื้อมาจากร้านไทยทุกคน แต่ว่าใส่ใส่ถุงของร้านจีน มะขามหวานซื้อมากล่องนึงอยากกิน อันนี้ซื้อมาให้พ่อ สามีจ้ะ นะ คุกกี้ อันนี้มาให้สามีน้องแอนซื้อไก่กรอบมาให้พ่อเขา ข้าวไก่กรอบเดี๋ยวก็ซื้อของหวาน อันนี้ ไอ เหมือนกับว่าไวน์จะเขาเรียกว่า rice wine cooking เนาะเพื่อนๆนะตอนนี้สำหรับทำอาหารจ้ะนะเอาไว้ทำกุนเชียงแต่มันหมดจอยไม่ได้ซื้อสาเกมางวดงวดสุดท้ายจอยก็ใส่ไอ้นี่แหละนะใส่แต่เหล้าจีนนี่แหละจ้ะ วางไว้ตรงนี้ก่อนทุกคนเรียงเรียงมันก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปซื้อพริกแกงมาด้วยจ้ะ นะพริกแกงเผ็ดหยาบจ้ะนี่จอยซื้อมา มากี่ซองมาประมาณสัก สามซอง แล้วก็ผงพะโล้จ้ะผงพะโล้นี่เกือบสองปอนด์เพื่อนๆหนึ่งปอนด์เก้าสิบเก้า จอยซื้อมากี่กี่ซองเนาะนี่ จอยซื้อมาสี่ซองจากผงพะโล้เอาไว้ทำกุนเชียงไว้ทำพะโล้ นะซื้อมา แล้วก็ อันนี้ไม่ถึงปอนด์จะซื้อมาจากร้านจีน ผงแกงฮังเลยี่ห้อนี้อร่อยจ้ะนะนี่ นี่ยี่ห้อนี้อร่อย เพื่อนฝรั่ง ฝากซื้อจ้ะ นางบอกว่านางอยากได้นะให้จอยเอาหาแบบพวก พวก mango พวกมะม่วงกับพวกสับปะรดจ้ะ pineapple นะนางอยากได้จอยก็ซื้อมาให้นางก่อนแล้วนางก็จะให้เงินจอยจ้ะนะ ส่วนนี้จอยก็ซื้อมากินเองจ้ะชอบ เห็นในร้านน้องเขาเหลืออยู่สองถุงก็เลยซื้อมาเลยจ้ะถุงละสองปอนด์ห้าสิบประมาณนี้ พริกซื้อมาสองถุงจ้ะพริกแดง อันนี้ผักจ้ะผักสลัด มันช้ำเลยเห็นไหมล่ะเนี่ย ผักสลัดจ้ะซื้อมาจากในตลาดลีดมาร์เก็ตจ้ะปอนด์ห้าสิบ นี่ก็ปอนด์ห้าสิบจ้ะต้นหอม ซื้อ ซื้อมาไว้อยากจะกินอะไรเราก็ได้ห่อห่อมันช้ำเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าจอยยัดยัดยัดใส่ถุงเดียวกันมาจ้ะ อันนี้ลูกละห้าปอนด์จ้ะแก้วมังกรจะกิน ก็เลยซื้อมา แก้วมังกร ตีนไก่จ้ะนะหกปอนด์กว่า ร้าน ร้านไทยคิดว่า ร้านไทยร้านจีนนี่แหละ จำไม่ค่อยได้ ปลาส้มจ้ะของวาสนาอร่อยเจ้าเจ้านี้เพื่อนๆนะ ซื้อปลาส้มมาไว้กินจ้ะอยากกินเพื่อนๆยี่ห้อเนี้ยนะ รู้จักมาตั้งแต่เราอยู่เมืองไทยจ้ะ แล้วที่ไปได้มาคือไปที่ว่า จอยจะไปซื้อเลยนะวันนี้นะนะที่จะไปซื้อตั้งใจจะไปซื้อเลยปลาจ้ะ ไปซื้อปลามาจ้ะ ที่ตั้งใจวันนี้นะ อันเนี้ยจอยต้องมาแยกถุงจ้ะ สี่บาทจ้ะ สามตัวสิบสี่ปอนด์อันนี้ตัวเล็กนะทุกคนนะสี่บาทอ่ะ นี่ sea bass นั่นแหละตุกปลา sea bass บ้านนะเขาเรียกปลาอะไรเนาะจำไม่ได้ สามตัวสิบสี่ปอนด์ทุกคนเนี่ย อันนี้สามตัวสิบสี่ปอนด์ แล้วก็ ซื้อตัวใหญ่มาหนึ่งตัวจ้ะนี่อันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวนี้จะเก้าปอนด์ทุกคนนะ นี่ อันนี้ตัวใหญ่ ซีบัสตัวใหญ่ แล้วมันเท่ากันแหละ มันต่างกันตรงไหนวะเออมันก็ไม่ต่างกันเพื่อนๆนี่ เก้าปอนด์ซีบัส จะเอามาใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้จ้ะยามจะกิน เราก็ค่อยนำออกมาทำอาหารนะ นี่ ปลาซีบัสจ้ะ อยากกินมันก็เลยต้องไปซื้อเพราะว่าในห้างที่พี่สายอยู่ค่อนข้างจะแพงจ้ะทุกคน คลิปนี้จะยาวหน่อยเด้อ ปลานิลจ้ะนี่ จอยก็ซื้อปลานิลมาสี่ตัว ตัวละ ห้าปอนด์เอ้ยห้าปอนด์สองปอนด์ห้าสิบ ตัวละสองปอนด์ห้าสิบนี่ปลานิลเนี่ย แช่แข็งไม่ได้สดนะไม่ใช่ปลานิลสดนะเพื่อนๆนะ ปลาที่นี่ส่วนใหญ่จะแช่แข็งนี่แหละ นี่ sea bass sea bass sea bass อะไรนี่แหละ ใส่ถุงไว้จ้ะ จอยก็จะเอามากินจอยก็มาทำทีละตัวอย่างนี้นะทุกคนถือว่าเยอะเนาะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย